ก็คลิปนี้นะครับผมจะ spoil เครื่องหัวฉีดผมแล้วก็งบประมาณในการทำนะครับ ว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ ก็จะมาดูที่ส่วนเครื่องนะครับ ตอนนี้ ยกแล้วหัว
โอ้ยเยอะ
เครื่อง150หัวฉีดนะครับ เป็นยิงทรายเห็นไหมมาดูใกล้ๆเห็นไหม ยิงทรายทั้งเครื่องนะฮะ ยิงทรายถึงตอนนี้ไล่ชุดไฟเรียบร้อยแล้ว กำลังไล่สายไฟนะช่างไม่ว่างตอนนี้นะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วก็วางถัง โซนิกแปลงปั๊มติ๊ก นี่มาดู
เย็น
เจาะอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม นี่เห็นไหม มันต้องแปลงเห็นไหม เจาะลงแล้ว ตอนนี้ก็เหลือไล่สายไฟกับ
เด็กงัดหัว
เลื่อน
งัดมือ
ครับผมไปชื่อหนึ่งจริงๆนะก็นี่ผมมาถึงพังงาแล้วนะ ก็จะมาดูรถ โซนิคหัวฉีดนะ ก็คลิปนี้นะครับผมจะ spoil เครื่องหัวฉีดผมแล้วก็งบประมาณในการทำนะครับ ว่าทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ ก็จะมาดูที่ส่วนเครื่องนะครับ ตอนนี้ ยกแล้วหัว
โอ้ยเยอะ
เครื่อง150หัวฉีดนะครับ เป็นยิงทรายเห็นไหมมาดูใกล้ๆเห็นไหม ยิงทรายทั้งเครื่องนะฮะ ยิงทรายถึงตอนนี้ไล่ชุดไฟเรียบร้อยแล้ว กำลังไล่สายไฟนะช่างไม่ว่างตอนนี้นะ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วก็วางถัง โซนิกแปลงปั๊มติ๊ก นี่มาดู
เย็น
เจาะอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม นี่เห็นไหม มันต้องแปลงเห็นไหม เจาะลงแล้ว ตอนนี้ก็เหลือไล่สายไฟกับ
เด็กงัดหัว
เลื่อน
งัดมือ
เฮ้ยมันแตกเหรอ
Yes sir.
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
จากโกบ
อ๋อทุกคนทำไมมันแตกวะ ต้องทำไมมันแตกนี่โดนอะไรวะ
มันคว้านปากมา
ฮะ
คว้านปากมา
อ๋อ
ผมซื้อมา
มันแตกไม่เป็นไรนะ
โอ้
ก็เมื่อกี้ผมตกใจนะครับว่าทำไมมันแตกคือเรือนมันไปทำมานะมันคว้านปากมาไม่รู้ปากเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องหัวฉีดเท่าไหร่นะครับ
จะสีฟ้าได้
ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะมาดูรถ อาจจะเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้ติดเครื่องผมก็เอาไปจูนกล่อง
อย่า ไม่นะ
API นี่กล่อง API นี่ API นะครับ 9.1 นะนี่ 9.1 ใบนี้ก็ ราคาก็โคตรเจ็บเลยนะครับถ้าไปซื้อ ฟังป่านะครับ 5,500 นะครับใบนี้ 5,500 โคตรแพง ครึ่งหมื่น ก็ผมจะบอกอะไรคร่าวๆนะก็เครื่อง 150 หัวฉีด เดิมๆมันอยู่ที่ 18,000 19,000 พร้อมเล่ม นะ ถังด้วย ถังนี่ประมาณถังเดิมแปลงปั๊มติ๊กประมาณ 1,400 1,400 บาทนะแปลง 1,400 1,500 ถึงกล้อง 5,500 ถึงยังไม่รวมค่าทำค่าอะไรนะ ตอนนี้ 18,000 19,000 20,000 20,000 กว่า งบประมาณ จบ น่าจะ 30,000 ได้นะ โปรเจกต์โฮชิผมน่าจะ 30,000 อยู่นะ ถ้าเราจะเปลี่ยนคอย director เปลี่ยน cam เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ผมว่าเจ็บเยอะ 30,000 ไม่อยู่แน่ อาจจะประมาณ 4-5 หมื่นอ่ะแต่ผมยังไม่ทำก่อนนะ คือตอนนี้คือเราเอาเครื่องให้ติดก่อน แล้วก็รอ เรามีงบประมาณก่อนนะค่อยทำนะ
นี่เหรอ
ก็มีได้มากนะฮะ
เมื่อวานไปที่
อันนี้ก็ต้องหวะนะเห็นไหม เห็นไหม ยังไม่ได้ใส่นะครับช่างเขาหวะเดี๋ยวต้องเจาะใช่ไหม อันนี้ต้องเจาะ บางคนหลังออก เดี๋ยวตอนเครื่องติดเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเก็บสภาพสายไฟมันจะสวยไหมช่างจะเก็บให้ไหมนะ ต้องรอดูช่างกล้องทำให้ ตอนนี้ก็สบายใจแล้วก็เรามาเหนื่อยนะ ไปพามาดูช่างกล้องทำอะไรอ่ะ
จะยังไม่ไป
ทำอะไรครับช่างกล้องทำอะไรครับ
เมื่อกี้จะนั่งวาโล่
นี่นะครับ เปลี่ยนข้อ
ใส่ไม่ได้ตัว
125
ใส่ไม่ได้ตัว
สุดอะคันนี้ ช่างกล้องครับ โปรเจกต์นี้มันจะติดเครื่องครับ
อย่างนี้
อีกนาน
ฮะ
เสร็จติดก่อนซีบีเดี๋ยวว่า
ไหนอะ
แค่นั้น
นะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ติดก่อนรถไปที่
นี่เหรอ
รู้
อันไหน
กันนี้ติดก่อน
อันนี้
อันนี้
ติดก่อนอ๋อ อีกนานไหมประมาณ
4 เดือน
ไม่
ไม่นานแล้วนะ
ไม่นานเนี่ย
โอเคอันนี้
ไล่หยุดไฟมาหมดแล้ว
เราจุดไฟหมดแล้ว โอเค ก็ อีกไม่นานนะช่างกล้องจัดให้ ขอแบบฟาสฟิวได้ไหม
ใส่โบ้
โบนะฮะเดอะโบ ปาก48ทุยไม่ใช่นะฮะ คร่าวๆมันมีอะไรบ้าง เอาเป็นว่าเท่านี้นะก็มีอะไรมาคลิปนี้ก็เท่านี้นะ ก็จะเป็นส่วนเรียบร้อยนะครับ
ขนาดนี้ก็มาทีแล้วหมดเวลา
หลายๆคนบอกว่าพี่ยังไม่แปลง125หรอก็รอให้โปรเจกต์คันนู้นเสร็จก่อนโซนิก150ผมติดเครื่องเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ไปจูนหอบเสร็จถึงคันนี้จะแปลง125บังลม อาจจะทำสีชมพู125บังลม เบาะก็จะน่าจะเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ท่อเหมือนกัน ท่อเนี่ยดูมาน่าจะเอาปลายเงินหรือปลายดำดีวะ
เกี่ยว
ท่ออันนี้มันท่อเดิมนะ
เกี่ยว
เดิมๆมันวิ่งแล้ว120เองผม มาจากภูเก็ตดูน้ำมันถังหนึ่ง เดิมๆผมวิ่งกันเท่านี้100 120เอง ถึงยืนมา100 110 110กว่าถึงนะครับ เหนื่อยจัดเลยอ่ะ ส่วนสติกเกอร์มาแล้วนะครับใครสนใจก็สั่งได้นะครับทักเฟซบุ๊กผมมานะ มา50แผ่นนะครับ
แต่ไม่เป็น
อะไรครับเนี่ยฮะ นินทาอะไรกันครับผม อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปอย่าไปรื้อฟื้นมัน
อะไรอ่ะ
ไอ้ตรงนั้นลงนั้น อ๋อแล้ว
ลายเก่งอะล่ะ ล่ะเจ็บข้าเลย ลายเก่งไง
ผมจะทำเดิมๆนะครับแล้วก็ใส่ API จูนหอบ
โอ้ยแพ้แพ้
แล้วก็ฝาวาล์วอ่ะอาจจะพ่นสีแดงเหมือนเดิมนะผมชอบสีแดง ถึงสีแคร้งเนี่ย อาจจะทำสีฟ้าประกายเอ้ยสีเทาประกายฟ้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ย อันนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับยังไม่แน่ใจด้วย ส่วนสีโค้งอ่ะตอนแรกว่าจะรื้อทำมาถึงผมไม่มีเวลาทำนะครับสีโค้งเห็นไหม
อยู่เข้าป่าเลย
ดูดิไม่ได้ล้างเลยนะภายในมันเละมากเลย
เก็บน้ำมันมายอดที่ไว้
เบลตัวมาพอดีเลย
อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนขับได้แป๊บเดียว
เอาเลย
นี่ครับ ก็คร่าวๆนะฮะ อันนี้มาสปอยแบบ นี่ไฟหน้าอะไรก็ถอดหมดถึงหน้าไมค์อ่ะ โคโซผมขายแล้วดิจิตอลนะฮะก็อาจจะเป็น150ใส่ไมค์150นะ
กูกงกูตาวเลย
เรือนก็ใส่แล้ว แต่ว่ามันติดคอนโซลกลาง อาจจะต้องเจาะอะไรสักอย่างแหละเพราะว่าเรือนมันใหญ่แล้วเรือน CB อ่ะ แล้วก็ต้องเจาะถึงปิดตรงกลางไม่ได้ ก็ต้องแปลงกันต่อไปนะฮะ นี่คร่าวๆก็ไม่มีอะไร
นุกกันนุกกัน
จะประมาณนี้นะครับ
เที่ยวไอ้พัน
ตอนนี้ครับผมจะถอดเข็มนะ ถอดเก็บก่อน ถอดเรือน ไม่มีอะไรมาก ยิงทรายทั้งหมดสะอาดสะอาดสวยสว่างเอ้ยทุยอะไรพูดอะไรวะเนี่ย กล่อง API ราคาเจ็บๆจบๆนะครับ เอาเก็บเรือนก่อน ก็ตอนนี้ครับผมถึงบ้านแล้วฮะผมดันมาจากภูเก็ตนะก็แล้วก็แวะร้านช่างกล้องไปทำคลิปมา ก็ตอนนี้นะครับสติกเกอร์ก็มาถึงแล้วนะเห็นไหม สติกเกอร์มาถึงแล้วประมาณ50แผ่นนะ100แผ่นนั้นนะผมทำแจกไปแล้วผมทำมา 1,500 ผมแจกหมดเลยนะครับรอบนี้50แผ่นก็คือไม่มีแจกแล้วนะครับใครที่ทักมาขออ่ะ ผมขายแผ่นละ 50 บาทนะครับ แล้วก็รวมส่ง 30 บาท เอาเป็น 80 บาทรวมส่งพอ ก็สนใจก็ทักมาที่ Facebook ได้เลยครับ เดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้นะครับ Facebook ปายเช่นะครับ ผมตอบทุกแชทนะครับ ผมอ่านทุกแชททุกเม้นต์นะครับ ผมจะไม่ดองแชทไว้นะครับ ผมตอบตลอด โอเคนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะ นี่ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็ครับ สวัสดีครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะ ช่วงนี้ผมฝึกงาน อาจจะนานๆลงที อาทิตย์ละ 2-3 คลิปนะ ไม่ได้บ่อยเป็นแต่ก่อนแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ เท่านี้นะครับผมปิดไปด้วย API